สาธิตทองจันทร์พี่นิดคนเดิมเข้าฝันลูกสาวหลังจากที่ได้มานอนเฝ้าศพอยู่เป็นระยะเวลาสองคืนนั่นเองค่ะทุกคนต้องบอกเลยว่าช่วงนี้นะคะทางครอบครัวก็ยังมีความโศกเศร้าเสียใจอยู่กับการจากไปของทางสาธิตทองจันทร์หรือพี่นิดคนเดิมที่ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นกระแสที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยแห่อาลัยไม่ว่าจะเป็นทางด้าน เอฟ ซี เพลงแต่ละเพลงนะคะปากโกรธใจคิดถึงมือสังหารต่างๆนานานะคะทุกคน ผิดหรือที่พี่จนประมาณนี้หลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์สนั่นหวั่นไหวบอกว่าเป็น เอฟ ซี เพลงนั้นเพลงนี้แล้วหลายๆคนก็ไม่เชื่อนะคะว่าการจากไปนี้เป็นการจากไปจริงๆ fake news หรือเปล่าคือมันช็อกไงทุกคนมันไม่คิดว่ามันจะไปเร็วขนาดนี้ด้วยวัยเพียงแค่หกสิบแปดปีเท่านั้นนะคะก็ได้มีการจากพวกเราไปอะอย่างล่าสุดนะคะก่อนหน้านี้ทางด้านภรรยาก็ได้มีการออกมาเผยสาเหตุของการเสียชีวิตแล้วนั่นก็คือการเป็นสโตรกนะคะเข้าไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดมหาสารคามเป็นระยะเวลาสามคืนก่อนที่จะจากไปอย่างสงบในเช้าวัน สองวันที่ผ่านมานะคะทุกคนก็คือประมาณ แปดนาฬิกายี่สิบนาทีและจะมีการฌาปนกิจศพในวันที่สิบสามกันยายนที่จะถึงนี้ใครที่เป็น เอฟ ซี สามารถไปร่วมงานได้อยู่ที่กุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เอามาเข้าเรื่องเลยก็แล้วกันสำหรับทางลูกสาวเนาะก็คือเห็นทาง Facebook อย่างเป็นทางการของสาธิตทองจันทร์เองได้มีการออกมาโพสต์ไว้นะคะ คือทางด้านลูกสาวเนี่ยได้มีการมานอนนะคะทุกคนมานอนเฝ้าศพทางคุณพ่อสองคืนจึงทำให้มาโพสต์ในช่วงเช้าของวันที่แปดกันยายนบอกว่า นอนบ้านคืนที่สองมาบอกลูกสาวว่าพอสิฟ้าวไปงานไปอีหลีแล้วตีตานิดในฝันมาบอกลาเคยแต่งตัวหล่อเท่ยังไงก็ยังหล่อเหมือนเดิม ไปอยู่ภพภูมิใหม่แค่สองวันก็ไปรับงานแล้วนะคะเราก็บอกต่ออีกว่าอย่ารับงานหักโหมมากนะตานิดเอาเวลาไปพักผ่อนบ้างไม่ว่าจะอยู่ภพไหนก็ยังห่วงใยรักตานิดไม่มีวันลืม มันเป็นความฝันที่แบบว่าเป็นความฝันที่จุกมากๆเลยนะคะคือทางคุณพ่อสาธิตเนี่ยนะคะเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่า เป็นคนรักสวยรักงามมักความหล่อนะคะอะไรที่ไม่เจริญหูเจริญตาไม่ให้ชาวโลกเห็นแล้วเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบทำงานมากๆแม้ในช่วงที่ป่วยหนักๆก็ยังมีการไปทำจิตอาสาในการสอนร้องสอนรำแม้ในช่วงที่แบบว่าไม่ค่อยมีงานก็ยังไปเป็นจิตอาสานี่คือความรักในการเป็นศิลปินหมอลำนะคะหรือถ้าใครได้ฟังอดีตหรือว่าประวัติเนี่ยจะรู้เลยว่าทางคุณพ่อสาธิตเนี่ยเป็นคนที่ชอบการร้องการรำมากๆเป็นชีวิตจิตใจถึงขั้นขโมยข้าวพ่อไปขายเพื่อที่จะไปสานฝันเลยนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นความรักในดนตรีมาตั้งแต่เล็กจนแก่เฒ่านั่นเองค่ะนี่คือความฝันของทางลูกสาวคือทางคุณพ่อ สาธิตเนี่ยได้มีการออกมา อำลาลูกสาวคือสองวันก็น่าจะลาไปแล้วนะคะในเรื่องความฝันแบบนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วคนที่ฝันเนี่ยก็เป็นลูกสาวนะคะทุกคนก็ต้องบอกว่าเป็นการมาลาหรือเปล่าเพราะว่า คนเราเนาะ ตายแค่สองวันเสียชีวิตแค่สองวันก็มาลาแล้วประมาณนี้เนาะทางด้านน่ะเพจสาธิตทองจันทร์ได้มีการออกมาพูดแบบนี้แล้วทางด้านคอมเมนต์ชาวเน็ตนะก็บอกว่าขอให้ไปอยู่ภพภูมิไหนไปอยู่ในภพภูมิที่ดีเจอแต่สิ่งดีๆไปร้องเพลงที่ไหนก็ขอให้มีแฟนคลับเยอะๆอ้ายนิดเนี่ยเป็นไอดอลของแฟนๆนะคะน้องเนี่ยให้ทุกคืนเลยว่าน้องร้องไห้ทุกคืนเลยนะหลายๆคนที่เป็น เอฟ ซี ร้องไห้กับการจากไปของทาง ตานิดนะคะคุณพ่อสาธิตนั่นเองนะคะทุกคน ไปหาอีพอเด้อนะคะปีนี้พากันไปร้องเพลงอยู่เทิงฟ้าภพภูมิที่ดีไปสู่ภพภูมิที่ดีเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์นะคะทุกคนคงได้เจอกันสักทีเด้ออีพ่อนะคะไปเจอกันกับทางคุณพ่อเนาะคุณพ่อของ นั่นแหละของคนทางคุณพ่อสาธิต ทองจันทร์นั่นเองนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้ครับ ฝากซองทำบุญเยอะด้วยนะสำหรับ เอฟ ซี ใครที่อยากทำบุญก็สามารถทำบุญได้กับทางครอบครัวได้เลยนะคะหลังจากนั้นครอบครัวก็ได้มีการมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นภาพที่เนี่ยทุกคน ภาพที่ตกแต่งนะคะภาพที่แบบว่าเอามา จัดให้ดูก็เป็นภาพอัลบั้มต่างๆของทางสาธิตสัญญาสู้เพื่อใครแต่งแล้วเพิ่งบอกนะคะลาสาวหนองคายมีน้องพี่ไม่แคร์รักต้องห้าม เพลงพิษแห่งความรักแก้วหลงกรุงขอหลบภัยหัวใจปากโกรธใจคิดถึงมือสังหารแล้วอีกหลายๆผลงานเพลงเป็นพันๆเลยหลายๆคนบอกแบบนี้ ซึ่งได้มีการให้แคปชั่นบอกว่าเนี่ยทำเพื่อตานิดเพื่อแฟนๆตานิดนั่นเองค่ะคำที่ตานิดสั่งไว้ไม่เคยลืมเลยนั่นก็คือคำว่าสิ่งไหนไม่สวยไม่งามอย่าให้ใครเห็นย้ำนะคะสิ่งไหนไม่สวยไม่งามอย่าให้ใครเห็นเพราะทุกคนก็อยากเห็นในรูปแบบ ที่ดีที่งามนะคะเทพบุตรเสียงฮิตพี่นิดคนเดิมสาธิตทองจันทร์คือทางสาธิตทองจันทร์เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบนะคะความสวยงามเหมือนที่สาวในพูดไว้ก่อนหน้านี้นะคือถ้าแต่งตัวไม่ดีก็ไม่ให้ชาวเน็ตเห็นแน่นอนอาทิเช่นเนี่ยการใส่แว่นสีชาขึ้นร้องเพลงแทบทุกงานการใส่สูท การแต่งตัวต่างๆนานานะคะคือเนี๊ยบมากๆเลยถ้าย้อนกลับไปในสมัยก่อนๆนะคะทุกคนเป็นอีกหมอลำหนึ่งคนที่การแต่งตัวเนี๊ยบ การทำทรงการทำทรงผมอะไรเนี่ยเนี๊ยบทุกอย่างเลยนะคะแม้เราเนี่ยเกิดไม่ทันเรากลับไปย้อนดูภาพเก่าๆก็ได้เห็นว่าทางสาธิตทองจันทร์เนี่ยเป็นคนที่ชอบแต่งตัวนะคะทุกคน มีทาง น้องชายนะคะพี่แมนเนี่ยมาอาลัยด้วยนะคะแล้วก็มีทางเพื่อนร่วมกันนักร้องคู่ฮิตนั่นคือเดือนเพ็ญนะคะเนี่ยทุกคนเป็นภาพที่หลายๆคนใครเข้ามางานก็ต้องมาดูภาพภาพนี้นั่นก็คือภาพที่ทางครอบครัวได้มีการจัดไว้เป็นผลงานเก่าๆเป็นการร้องเพลงของทาง คุณพี่นิดนะคะคุณตานิดนะคะทุกคนได้มีการเอามาให้ คนที่มาร่วมงานนะคะได้ดูกันหลายๆคนเข้ามาก็ต้องเดินเดินมาดูเพราะว่ามันเป็นภาพที่แบบว่า มันตื้นตันใจอะทุกคนแล้วเนี่ย ทุกคนเนี่ย พวงลงพวงหลีดอะไรแบบนี้เยอะมากๆเลยนะคะที่มาไว้อาลัยกันและกันก็มีเพื่อนๆในวงการเริ่มทยอยมานะคะวันนี้ก็เป็นวันที่แปดและ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อีกประมาณ สี่ห้า วันนะคะถึงวันฌาปนกิจศพนะคะทุกคนก็นี่แหละหลังจากที่ออกมากราบลาก็ทำให้หลายๆคนเนี่ย น้ำตาตกแล้วก็แบบว่าเสียใจมากๆเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวจะพามาดูกำหนดการของทางครอบครัวก็แล้วกันอย่างเป็นทางการเผื่อหลายๆคนอยากไปร่วมงานด้วยนะคะเดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน คือทางครอบครัวเนี่ยได้มีการออกมา บอกแล้วว่าวันเวลาอะไรยังไงเนี่ยทุกคนเป็นการกำหนดการบำเพ็ญกุศลฌาปนกิจนะคะซึ่งศพเนี่ยตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าหมู่สามบ้านหนองหูลิงตำบลบัวขาวอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์จับ จี พี เอส ไปได้เลยนะคะทุกคน ก็มีการเริ่มนะคะในวันเสาร์ ที่สิบสามกันยายนเนี่ย เวลา สิบสามนาฬิกาจะเป็นการเคลื่อนศพสู่ฌาปนสถานเมรุวัดธงชัยศรีอำนวยเวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นการวางดอกไม้จันทร์แล้วก็ประชุมเพลิงในวันที่สิบสามกันยายนนั่นเองนะคะทุกคนก็มีการสวดอภิธรรมตั้งแต่วันที่วันเสาร์ที่หกถึงวันศุกร์ที่สิบสองนะคะก็ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เอาศพไว้ประมาณเจ็ดคืนนะคะถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็มีเจ้าภาพเป็นบุตรชายบุตรสะใภ้บุตรเขยบุตรสาวเนี่ยเยอะแยะมากมายสามารถไปได้นะคะขอเรียนเชิญทุกท่านนะที่อยากไปนะคะร่วมส่ง ตำนานที่หมดลมหายใจไปอีกหนึ่งท่านนะคะนั่นคือพ่อสาธิต หรือคุณพ่อสานิตชัยทองศรีหรือฉายาสาธิตทองจันทร์นั่นเองค่ะในวันที่สิบสามกันยายนค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอไว้อาลัยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องขออภัยด้วยถ้ามีความผิดพลาดประการใดค่ะ